Hello guys สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะจ๊ะ พระเจ้าลงโทษเกมมิ่งเอาล่ะในวันนี้นะครับผมมีหนึ่งคำถามที่ซีเรียสกับคุณผู้ชมมากๆเว้ยคุณผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดพระเจ้านั้นมีจริงและเขานั้นจับตาดูพวกเราอยู่บนสวรรค์คุณคิดว่าเขากำลังคิดอะไรกับพวกเราณตอนนี้ถ้าเกิดกูเป็นพระเจ้านะเว้ยกูจะคิดประมาณนี้นะครับนี่มึงทำอะไรกับโลกของกูอะเนี่ยกูอุตส่าห์สร้างให้พวกมึงอยู่นี่คืออะไรใช่แล้วครับผมคิดว่าท่านไม่น่าจะพึงพอใจกับสิ่งที่พวกเราทำณตอนนี้สักเท่าไหร่เนาะและอีกไม่นานนะครับถ้าเกิดเรานั้นยังขืนทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผมธรรมชาติก็จะเอาคืนพวกเรานะครับและท้ายที่สุดแล้วภาพนี้ก็จะเกิดขึ้นจริงครับผมโลกระเบิดจุด PNG นะครับแบบระเบิดอึ้งแบบนี้เลยถือว่าเป็นภาพที่สวยงามมากๆเดี๋ยวไม่สวยงามสิกูตายนี่หว่าแต่ถ้าเกิดคุณนะครับมีความคิดเดียวกับพระเจ้านะตอนนี้เลยผมแนะนำเกมนี้นะครับ God's Island โดยที่เกมนี้นะครับเขาจะสามารถให้เรานั้นเล่นเป็นพระเจ้าได้เว้ยแบบว่าควบคุมภัยพิบัตินะครับเพื่อกวาดล้างมนุษย์ทั้งหมดแล้วก็สร้างโลกใหม่หรือเปล่าวะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่าจะให้เรานั้นเป็นมนุษย์ครับผมเราก็พยายามที่จะเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาโดยส่วนตัวนะครับคือกูไม่ยอมตายแน่นอนนะคือใครจะตายก็ช่างแต่ไม่ใช่ผมผมเลยพยายามที่จะแบบ <laughs> ต้องเล่นเป็นพระเจ้าให้ได้เว้ยผมก็เลยสร้างตัวละครที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นลูกน้องพระเจ้าได้เลยและนี่ก็เป็นตัวละครที่กูสร้างขึ้นมาเอ้ยเดี๋ยวนี่ไม่ใช่เรื่องตลกเดี๋ยวประสาบให้กลายเป็นกบซะเลยใช่แล้วครับนี่เป็นตัวละครที่เป็นลูกน้องพระเจ้านะครับที่ผมสร้างขึ้นมาเอาไว้กำจัดพวกคุณที่เป็นมนุษย์รวมถึงกูที่เป็นมนุษย์ด้วยใช่แล้วครับเราจะโดนเจ้าหมอนี่ฆ่าตายนะในวันนี้แต่ก่อนที่เราจะไปทำลายล้างโลกกันนะครับเราจะต้องขอขอบคุณ map หนึ่งเว้ย Photo Studio X Green Screen ใช่แล้วครับ map นี้ผมจะทำให้เรานั้นสามารถไปยืมท้องฟ้าจำลองจากที่ไหนมาก็ไม่รู้ว่าผมสามารถเปลี่ยนฉากได้ด้วยนะเว้ยแบบมันหล่อเท่จริงฉากนี้น่าจะเข้ากับการเป็นพระเจ้าก่อนอื่นเนี่ยพระเจ้านี่ต้องแบบเติมเงินก่อนเลยอันไหนที่มันเป็นของดีต้องเติมนะครับสรรพคุณคืออะไรไม่รู้ไม่จำเป็นต้องอ่านกูซื้อหมดเลยละกันเพราะว่าเกมนี้นั้นของค่อนข้างที่จะถูกนะครับนี่ double god คูณ2อันนี้จำเป็นมากๆเลย ซื้อ hoverboard ด้วย super sneaker อย่างนั้นเหรอซื้อไปด้วยโอเคซื้อหมดละ oh my god นี่เหรอโลกที่เราจะต้องทำลายให้ตายเถอะโลกที่เราจะต้องทำลายโลกใบนี้นะครับมีเพลงติดลิขสิทธิ์ด้วยบอกเลยพระเจ้าเกลียดเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับเราต้องปิดเพลงตรงนี้ทิ้งไป my god นี่มีการสุ่มว่าใครนั้นจะเลือกเป็นพระเจ้าต้องเป็นกูอยู่แล้วและนี่ใครเนี่ย คนที่เป็นพระเจ้าต้องเป็นกูดิวะ นี่อุตส่าห์มีปีกติดปีกเลยนะเว้ยแต่ยังดีนะผมที่เราได้รองเท้าวิ่งเร็วมาด้วยนะครับไหนใครเป็นพระเจ้าวะแล้วก็ตบกระโหลกให้คว่ำเลยนี่อะไรนะครับพระเจ้าเขาเสก black hole ออกมา no โอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่เหรอ black hole กูนึกว่า <laughs> ทำไมมันคล้ายๆกับอะไรวะเชื้อไวรัสที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะครับอันนี้คือความสามารถพระเจ้าบอกตรงกับผมว่ากระจอกส่วนในพวกนี้เป็นของเอ้ยอะไรวะ น้ำท่วม พระเจ้าจะเสกน้ำท่วมอย่างนั้นเหรอฮ่าฮ่ากระจอก ไม่มีทางที่จะเอาชีวิตโอ้ God โอเค พูดผิดพูดใหม่ได้ตะกี้กำลังจะเล่นมุกอะไรวะคุณลืมไปหมดแล้ว คือไม่รู้ว่าต้นไม้มันมีการโค่นลงมาแบบนี้ด้วยแต่ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยๆเรานั้นก็ยังมีชีวิตรอดอยู่ฮ่าฮ่า easy พระเจ้า Lightning Storm โอเคเอาชีวิตรอดจากฟ้าผ่านะครับซึ่งก้อนเมฆอันนี้มึงเคลื่อนที่ไงของมึงวะเนี่ยโอ้โหก้อนเมฆเคลื่อนที่ตามใจสั่ง <laughs> มีการ target กูอ้าว God ขอโทษครับขอโทษ มึงอะไรของมึงวะเนี่ย พระเจ้าพีซพระเจ้าขอเป็นพระเจ้านะ What โอกาสการเป็นพระเจ้า 18% What do you mean เนี่ย แป๊บหนึ่งผมคิดว่ามันต้องมีการเติมเว้ย Premium Shop ไม่พวกนี้กูซื้อไปหมดละคูณ2ก้อนเนี่ยกูซื้อไปหมดละมีอันไหนที่มันแบบช่วยเพิ่มการที่กูนั้นจะเล่นเป็นพระเจ้านี่การที่ได้เล่นเป็นพระเจ้า 18% ถือว่าน้อยไหมก็น้อยนะเอาละพระเจ้าเสก black hole มาแล้วคุณผู้ชมครับกระจอกนะ ผมว่า black hole นี่เป็นอย่างหนึ่งที่ผมจะไม่เสกออกมาผมถ้าผมเล่นเป็นพระเจ้านะเพราะว่าดูๆแล้วเนี่ยแม่งฆ่าใครไม่ได้เลยแป๊บหนึ่งนะ game pass อันนี้ hoverboard ใช่ไหม เรากดใช้ได้ไหมวู้ฮู้ใช้ได้ดิว่าเอาชีวิตรอดจากภูเขาไฟระเบิดโอ้ god ผมไม่รู้นี่ easy หรือเปล่าแต่กูมี hoverboard นะเว้ยแหมเท่จริงเลยบอกเลยคุณผู้หญิงคนนี้แม่งเป็นพระเจ้าที่ห่วยแตกมากฆ่าใครยังไม่ได้เลย ไว้สเลดติดคอ เนี่ยคนรอด7คนยังไม่มีใครตายเลยใช่ไหม นี่พระเจ้าภาษาอะไรวะเนี่ยให้กูเป็นพระเจ้าดีกว่านี้เยอะเลยเชื่อกูเดี๋ยวผมจะประทานพรแบบหนักๆให้เลย อะไรเนี่ยบ้านจะเกิดไฟไหม้อ๋อไม่ให้เราหนีจาก sun ray โอ้โห my god โอ้ god ไม่พลังงานแสงอาทิตย์เฮ้ยทุกคนค้างอย่าเน็ตหลุด อย่าเน็ตหลุด กา สุดยอดมากนะครับตะกี้พระเจ้าลงโทษกูแบบโดยตรงเลยนะทำให้เน็ตบ้านกูหลุด อยากได้เป็นพระเจ้าจังเลยกูขอร้องเป็นพระเจ้าเถอะนะเป็นพระเจ้านี่เปอร์เซ็นต์ที่จะได้เป็น14กูซื้อคูณ2มานะเว้ย please ผมพูดตรงๆว่าผมว่าการที่เรานั้นเล่นเป็นคนเนี่ยมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะคือแบบเก่งแล้วไงเราเป็นพระเจ้าไงเก่งแล้วดูหน้าตาหน่อยเก่งขนาดนี้ให้ตายเถอะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราจะทำการช่วยพระเจ้ากันนะครับโดยที่เรานั้นจะกระโดดตกออกจาก map ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเงินครับผม Robux ของเราไปซื้ออุปกรณ์ในการช่วยว้าว เสกภัยพิบัติมาเพิ่มจัดไปมี God EPIC XD เสกภัยพิบัติมาเพิ่มโอเคเสกเพิ่มอีกครับคุณผู้ชม นี่แหละพลังที่แท้จริงของพระเจ้าให้ตายเถอะเอาละฝนตกแล้วน้ำท่วมด้วยโอ้โห เย็ดแค่ไม่ไหวแล้วต้องจัดไปอีกหนึ่งภัยพิบัติไม่กอด เอาหนักๆเอาหนักๆเฮ้ยผมลืมบอกไปนะครับตัวละครผมชื่อว่ามี God EPIC XD นะครับเพื่อส่งเสริมให้เรานั้นเป็นพระเจ้า โอเค ซื้อไปหนักๆเลย กูเสีย Robux ไปเท่าไหร่แล้ววะนี่ถือว่าเป็นภัยพิบัติแบบ multitasking นะครับคุณผู้ชมดู เฮ้ยพวกนี้มันยังเอาตัวรอดได้ว่ะแล้วคนที่มันเป็นพระเจ้าที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันควบคุมจริงๆเนี่ยมึงทำอะไรของมึงวะเนี่ยกูช่วยขนาดนี้ละ ฆ่ามันไอ้สองคนแม่งมันอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่เห็นเหรอเนี่ยมีทอร์นาโดเข้ามา Oh my god เอามาเพิ่มเยอะๆตายตายนั่นแหละอยู่กลางทอร์นาโดเลยเอ้าไม่ตายและยังรอดด้วย What you mean เนี่ยไม่ตายได้ไงกูถามมึงหน่อยทำบุญด้วยอะไรวะเนี่ยเอาละครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากการเป็นพระเจ้านะครับมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินเว้ยผมเลยพยายามที่จะไปหาห้องที่มันมีคนเล่นน้อยๆนะครับเผื่อว่าเรานั้นจะได้มีโอกาสที่ได้เล่นเป็นพระเจ้ามากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเรานั้นมีโอกาสคูณ2นะ ซึ่งตอนนี้ก็ภาวนาขอให้กูนั้นได้เล่นเป็นพระเจ้านะจ๊ะคราวนี้โอกาสที่เราจะได้เล่นเป็นพระเจ้า 14% What do you mean 14% God กลายเป็นว่าโอกาสที่กูนั้นจะเล่นเป็นพระเจ้านี่ครับทำไมมันน้อยลงกว่าเดิมวะ ในที่สุด กูได้เล่นเป็นพระเจ้าคุณผู้ชม เรารอเวลานี้มามากกว่า20 ปีนี่เหรอวะเครื่องที่พระเจ้าต้องควบคุมเนี่ย <laughs> ไหนดูหน่อยมันมีภัยพิบัติอะไรบ้างวะ Ready เลือกอะไรดีเอ่ย เลือก ทอร์นาโดทอร์นาโด ทอร์นาโดมาแล้วว้าวโอ้ว้าวว้าวว้าวเราควบคุมแบบนี้ได้เหรอเนี่ยมาตรงนี้เลยมันช้ามากให้ตายเถอะทอร์นาโดเร็วพัดมาตรงนี้พัด newbie เข้าไปในทอร์นาโดเรียบร้อยอย่างงี้ตายไหมอะมันไม่ตายทอร์นาโดกระจอกทำอะไรไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมครับการเป็นพระเจ้านี่แม่งก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยงั้นกูพัดตึกนี้ให้หายไปเลยแล้วกันโอ้โห ต่อไปอะไรเนี่ย เลือกอันนี้แล้วกันมันเป็นภูเขาน้ำแข็งหิมะถล่มอะไรประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชม ไปเลยหิมะถล่ม ไปโลดเอ้านี่กูปล่อยมาหมด Oh my god Oh god ไหนมีใครตายไหมไม่มีใครตายเลยเหรอ หิมะถล่มกู This is so กระจอก dude เจอ sun ray กู sun ray เดี๋ยวกูจะเป่าตรงนี้ให้หายหมดเลยนี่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  sun ray อะ sun ray ทำไมเขาไม่ตายวะตาย ตายได้แล้ว ดูดิไม่ตายจงหายไปซะ จงหายไป จงหายไปเลยคนหนึ่งอยู่ไหนวะ ซึ่งกูนั้นมองอะไรไม่เห็นเลย คุณผู้ชม กูมองอะไรไม่เห็นเลย เหลือ player รอดมาได้หนึ่งคน What do you mean เนี่ยกูเป็นพระเจ้าที่โคตรเก่งเลยนะเว้ย ในคลิปนี้ผมคิดว่าผมคงที่จะต้องยุติการเป็นพระเจ้าของผมลงเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าการเป็นพระเจ้าของผมนั้น กูฆ่าคนได้น้อยเกินไป และการฆ่าคนในเกมนี้มันยากชิบหายเลย ให้ตายเถอะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถึงแม้ว่าเรานั้นจะเป็นพระเจ้าที่แย่ แต่เรานั้นก็ยังมีหน้ากากเจสัน ใช่แล้วเนี่ยเจสัน oh my god แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอดูคนสร้างหน่อย โอ้ นี่เหรอหน้าตาคนสร้าง ผมคิดว่าคนสร้างคนนี้นะครับเขาน่าจะได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนะครับ เพราะว่าเขานั้นได้สร้างสิ่งที่สวยงามที่สุดเท่าที่มนุษย์บนโลกนี้จะเคยเห็นขึ้นมาได้ คือเจสัน ใช่ปรบมือกับเขา สุดยอดมากปิดคลิปเลยดีกว่าอย่างนี้